คุณผู้ชมจำรถเบิร์ดหลัก 5 ได้เปล่านะฮะ ที่ทำเครื่อง 4 สูบวิ่งได้ 8.2 วิในที่อเมริกานะ ซึ่งข่าวนั้นถือว่าดังมากพอสมควรเลย เป็นกระบะดีเซล drag ที่แรงที่สุดในประเทศไทย เป็นความภาคภูมิใจของฝีมือคนไทยเลยก็ว่าได้นะฮะ แต่เมื่อกระบะ drag ดีเซลมาอยู่ในเกม Drag Racing เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับนะ ประมาณนี้เลย ความลับคือมันอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ฮะ รับรอง ทิ้งเป็นทุ่งนะฮะ โอเค มาค้นหานักแข่งเลยนะครับ จะเจอกับรถแล้ว โอ้โห เหมือนกันเลยนะครับนะ แต่สมรรถนะคือรับรองครับ ไม่เหมือนแน่นอนนะฮะ นี่ครับ สับยาวๆครับผม เกียร์ 4 แล้วเกียร์ 5 แล้วนะครับนะ 175 แล้วนะครับผม เกียร์ 6 ครับ เพิ่มไปด้วยนะฮะ เฮ้ย มันแซง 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 แต่มันจะถึงเส้นชัยซึ่งดูท่านี่นะครับผม เราน่าจะชนะนะฮะ นั่นไงกูว่าแล้วจริงด้วย สูสีมากนะครับนะ 21.200 กับ 21.210 วินาทีนะฮะ ก็ถือว่าใกล้เคียงกันอยู่พอสมควรเลย คราวนี้มาเจอกับรถสปอร์ตยี่ห้อหนึ่งนะครับ กูก็ไม่แน่ใจว่าเป็นรถสปอร์ตยี่ห้ออะไรนะฮะ ซึ่งโอ้โห ดูครับนะ ดูผลการอัปเกรดนะครับผม ตามหลักของเบอร์หลัก 5 นะครับ ออกตัว drag แบบทิ้งเป็นทุ่งนะครับนะ ก็สามารถชนะรถสปอร์ตอย่างขาดลอยนะฮะ ออกเข้าไปครับ รถตำรวจกูก็ไม่เว้นนะครับนะ นี่ครับ สับเกียร์เหมือนเดิม ถ้าอยู่ในสถานการณ์จริงเนี่ยคือ โอ้โห มาสักขนาดนี้คือบอกเลยว่าตำรวจคือตามไม่ทันนะ นอกจากที่จะยิงยางอ่ะ ขนาดยิงยางมันก็ยิงไม่ทันนะครับนะ ยิงไม่โดนด้วย โอเค บอกเลยว่าชนะขาดลอย โอเคมาดูคันอื่นกันบ้างนะฮะ การอัปเกรดเนี่ยก็คือเหมือนเดิมนะครับผม คือเราจะใช้หลักการแบบเบอร์หลัก 5 นะครับนะ มาทำการเจอกับคันอื่นนะครับผม ดูซิว่าจะแซงได้หรือไม่นะฮะ โอเค มาเจอกับ SUV นะครับผม ดูซิว่าจะรอดหรือไม่ เอาเฮ้ยเดี๋ยว มันได้เปรียบบ่อยเฮ้ยเอ้ยทำไงดีวะ ไอ้คันผู้เล่นคนอื่นน่ะ ไอ้ SUV เมื่อกี้คือมันสภาพมันเดิมนะผมจำได้ แต่ทำไมมันแบบ มันอัปเกรดเครื่องแบบเราเปล่าวะ มันยิ่งกว่าเราแน่ๆเลยนะครับนะ ทำเวลาไป 18.383 วินาที แปลกว่ะ มาดูคันนี้นะครับผม เสียงเครื่องคือค่อนข้างจะ เร้าอารมณ์ซะเหลือเกินนะฮะ แต่เสียดายคือแต่ละคันแม่งเสียงหายนะครับคุณผู้ชม ก็สับยาวๆเลยนะฮะ เรานี่แบบชนะขาดลอยนะครับผม ทำเวลาไปนะครับนะ 12.616 วินาทีนะครับผม โคตรโหดนะฮะ โอเคนะครับ เจอกับคันเดียวกันเลย สีเดียวกันด้วย แต่สมรรถนะบอกเลยว่า ไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะฮะ มันสู้กลับ มันสู้กลับ สู้กลับ <laughs> ตามไม่ทัน ตามไม่ทันครับ บอกเลยว่าเราชนะขาดลอยแน่นอนนะฮะคุณผู้ชม แม่ไม่ต้องคิดเยอะ เฮ้ย เดี๋ยว ไอ้คันนี้มาไงวะ จากัวครับผม เฮ้ย มันมีในเกมด้วยเหรอวะ ทำไมไม่เคยเห็นเลยวะ ช่างมันเถอะนะครับนะ แต่กระบะแซกของเราก็ชนะแน่นอนนะครับนะ บอกเลยว่าไปเร็วโคตรๆเลย ทำเวลาไปนะครับผม 8.718 วินาที สุดยอด แล้วก็รถสปอร์ตอีกแล้วนะครับนะ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะครับผม สีเหลืองมาแบบบับเบิ้ลบีเลยนะฮะ ก็ โอ้โห คราวนี้คือผมขอไม่ใช้นอยตัสแน่นอน นอยตัสคือไม่ต้องพึ่ง เพราะว่าอัปเกรดเนี่ยคือแบบ เต็มที่ไม่ต้องพึ่งนอยตัสนะครับผม ทำเวลาไป 13.131 วินาที คราวนี้เปลี่ยนคันนะครับผม ผมจะทำให้แบบ ยิ่งกว่ารถสปอร์ตแน่นอนนะฮะ นี่ครับผม ก็คือการอัพเครื่องที่แบบว่าโคตรจะเร็วนะครับนะ เร็วยิ่งกว่าจรวดนะครับผม ทำเวลาไปนะครับผม 7.959 วินาทีนะครับนะ ถือว่าทำได้ค่อนข้างที่จะแบบว่าโอเคเลยนะฮะ คราวนี้มาเจอกับรถสปอร์ตอีกแล้วนะครับนะ ไม่ต้องพูดเยอะ นะครับผม ดูจากการออกตัวนี่คือเราก็ได้เปรียบนะครับนะ เราออกตัวคือ เร็วกว่านะครับผม เร็วกว่าผู้เล่นคนอื่นนะฮะ เมื่อกี้เหมือนมันจะแซงนะครับผม แต่เราก็ชนะก่อนนะฮะ ทำเวลาไป 12.59 วินาที ดีนะครับผม ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะฮะ อยากเจอโปรว่ะ ดูซิว่าโปรเนี่ยคือ ผมว่านะ น่าจะชนะขาดลอยเหมือนเดิมอะ ปกติโปรเนี่ยคือถ้าไม่อัพเครื่องกูบอกเลยนะ ชนะ มันอะชนะแน่นอน นะครับผม คือการอัพเครื่องคือแบบว่า แซงเราแบบกินขาดเลย ทิ้งเป็นทุ่งอะ แต่ทีนี้ ก็ขอเจอโปรสักหน่อยนะฮะ สรุปคือเราก็ชนะนะครับผม นี่ครับผมก็เหมือนเดิมนะครับนะ ออกตัว เรานี่คือได้เปรียบกว่าเลยนะครับนะ ถือว่า เฮ้ย มันจะแซง มันจะแซง เกือบไม่ชนะแล้วนะครับผม สูสีมากนะครับนะ โอ้โห ใกล้เคียงอยู่นะฮะ ทำเวลาไป คราวนี้นะครับผมจะมาอยู่ในโหมดของการทดสอบการขับรถก่อนที่จะทำการซื้อรถนะครับนะ คือก่อนซื้อรถคือมันจะมีให้กับทดสอบด้วยนะฮะ ก็เจอเป็นคู่แฝดแบบนี้เลยนะครับนะ โอ้โห สูสีมากคุณผู้ชม เฮ้ย เดี๋ยว เกือบไม่รอดซะแล้วนะฮะ คืออยากให้ถึงสีแดงนะครับผม ถึงสีแดงเมื่อไหร่คือมันแซงแน่นอนนะฮะ เวลาที่ทำไปเนี่ยถือว่าใกล้เคียงเลยนะฮะ โอเค มาเจอกับ BMW นะฮะ เป็นตัวทดสอบนะครับผม เปลี่ยนที่เกียร์ 2 นะฮะ เกียร์ 3 นะครับผม 800 นะครับผม เฮ้ย 80 90 ไมล์ต่อชั่วโมงนะฮะ 100 ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับผม 110 ไปแล้วนะฮะ นะครับผม ดูซิว่าจะทำเวลาได้เท่าไหร่นะฮะ โอ้โห 20.882 วินาที เปลี่ยนจาก 1:4 เป็น 1:2 แล้วกันนะครับนะ เยดโดเจอกับซูปราครับคุณผู้ชม 2J เจอกับ M3 ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะฮะ เปลี่ยนเกียร์ครับผม เกียร์ 2 นะฮะ เกียร์ 3 แล้วนะครับนะ มีแซง มีแซง มีแผนจะแซงด้วยนะครับนะ แต่ว่า ดูซิว่าใครจะถึงเส้นชัยก่อนนะครับนะ ซูปรามันจะแซงนะครับผม เรียบร้อยครับ ดูผลลัพธ์แล้วเราชนะครับผม ถือว่าสูสีพอสมควรเลยนะฮะ โอเค ถนนยนต์ก็มาว่ะ เยอรมันเจอกับเยอรมันนะครับผม BM กับ Volkswagen นะครับนะ รู้สึกว่า Volkswagen จะเล่นด้วยนะครับนะ มันกำลังจะแซงนะครับผม รอบนี้คือเริ่มแซงขึ้นมาอย่างทีๆเรื่อยๆ ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะฮะ เฮ้ย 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 เกือบ มันเกือบชนะแล้วนะครับนะ ก็ถือว่าธรรมดาค่อนข้างดีเลย โอเคก็คลิปมีประมาณนี้นะครับนะ ถือว่าพากย์ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเลยนะครับนะ โอเค คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ แม่